สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้ผมก็เอาความคืบหน้าเกี่ยวกับการหารือในที่ประชุมของบอร์ดกน.ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเองครับว่าจะเร่งเดินหน้าแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างไรและเงินพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่จะได้รับว่าจะช่วยอ้อยสดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันนั้นจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวเราก็มาฟังพร้อมกันเลยนะครับว่าพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยจะมีความหวังที่จะได้เงินในส่วนนี้หรือไม่อย่างไรที่จะเข้าสู่ที่ประชุมแต่ผมดูๆแล้วก็ยังไม่เห็นตัวเลขตรงนี้เลยนะครับว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนั้นท่านจะช่วยอย่างไรนั่นเองครับก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บอร์ดกน.ก็ได้เร่งเดินหน้าแก้ไขปัญหาฝุ่น ละอองก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดจากการเผาอ้อยย้ำภาครัฐพร้อมหาแนวทางสนับสนุนช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ดูแลพื้นที่เพาะปลูกอ้อยโดยไม่มีการเผาอ้อยนั่นเองครับนี่ก็คือเปรยๆออกมาแบบนี้แล้วก็คือว่าก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทท่านจะให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยหรือไม่อย่างไรนั่นเองนายพานุวัฒน์ รียางกุลศรีเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกน.ได้มีการประชุมเพื่อที่จะขับเคลื่อนมาตรการต่างๆที่จะช่วยดูแลและระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายทั้งระบบและเร่งเดินหน้าเพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดจากการเผาอ้อยที่ประชุมได้ให้การพิจารณาวาระสำคัญอย่างแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ดูแลพื้นที่เพาะปลูกอ้อยโดยไม่มีการเผาอ้อยฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก โดยผู้แทนเกษตรกรชาวไร่อ้อยขอนำแนวทางและมาตรการที่สอนให้ไว้เสนอกลับไปหารือก่อนที่จะนำมาสรุปเสนอในที่ประชุมกอน.อีกครั้งหนึ่งต่อไปนั่นเองก็คือก็ยังไม่มีกำหนดเองครับว่าจะมีกำหนดการประชุมหารือกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่นั่นเองเงินหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนี้ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับก็ยังมืดมนอยู่ดูจากท่าทีแบบนี้ซึ่งทางภาครัฐก็พร้อมที่จะหาแนวทางส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยมีส่วนช่วยในการดูแลสุขภาพของประชาชนชุมชนใกล้เคียงและดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ มันก็ไม่มีอะไรมากมายผมดูแล้วการประชุมเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาก็ยัง ไร้วี่แววสำหรับเงินหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองครับถ้าเข้าใจผิดอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเราก็มาดูจากสถิติที่ผ่านมาฤดูการผลิตปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ มีอ้อยถูกลักลักลอบเผา สิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง ล้านตันคิดเป็น ยี่สิบหกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณอ้อยเข้าหีบทั้งหมด หกสิบหกจุดหกหก ล้านตันฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า มีอ้อยที่ถูกลอบเผา ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง ล้านตันคิดเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณอ้อยเข้าหีบทั้งหมด เก้าสิบสองจุดศูนย์เจ็ด ล้านตันและฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก พบว่าอ้อยที่ลักลอบเผาสูงถึง สามสิบจุดเจ็ดแปด ล้านตันเลยทีเดียวคิดเป็น สามสิบสองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณอ้อยเข้าหีบทั้งหมด เก้าสิบสามจุดแปด ล้านตันซึ่งก็เป็นสัดส่วนที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและเป็นสัดส่วนที่สูงกว่าที่ระบุในแผนปฏิบัติการเคลื่อนไหววาระแห่งชาติการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเมื่อ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเองก็นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนี้อาจจะเลือนลางจากพี่น้องไปได้นั่นเองครับเพราะว่าไม่เข้าเป้าหมายตามที่เขาตั้งเป้าเอาไว้นั่นเอง ซึ่งมีแนวทางการควบคุมและลดมลพิษจากการเผาในที่โล่งภาคเกษตร ในการกำหนดมาตรการทางกฎหมายโดยการออกระเบียบกำหนดให้โรงงานน้ำตาลรับอ้อยไฟไหม้เข้าหีบได้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวันภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และให้อ้อยไฟไหม้หมดไปภายใน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการเผาอ้อยในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก คิดเป็นพื้นที่ที่เกิดลักลอบเผาก็ประมาณ สามจุดศูนย์แปด ล้านไร่จากตัวเลขการลักลอบเผาอ้อย สาม ปีฤดูการผลิตที่ผ่านมาสะท้อนให้เห็นว่ามาตรในมาตรการในการจัดการกับปัญหาลักลอบเผาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขอรับการสนับสนุนเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเพื่อลดต้นทุนในการตัดอ้อยสดให้กับชาวไร่อ้อยที่ผ่านมายังไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอในการจัดการกับปัญหาลักลอบเผาอ้อยนั่นเองที่เกิดขึ้นนี่ก็คือว่าก็ชัดอยู่แล้วว่าก็คือไม่สามารถจัดการได้แม้กระทั่งจะต้องจ่ายเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทให้กับชาวไร่อ้อยนั่นเองและไม่เกิดการคุ้มค่าต่อการดำเนินการดังกล่าวอีกทั้งระบบการป้องปรามของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องอาจยังไม่เพียงพอดังนั้นจึงได้มีการทบทวนมาตรการและกลไกการบูรณาการ ที่อาจมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในการจัดการกับปัญหาดังกล่าวและสามารถส่งเสริมเกษตรกรให้มีการตัดอ้อยสดซึ่งถือเป็นวัตถุดิบที่ถูกกฎหมายอย่างแท้จริงและไม่เป็นภาระงบประมาณแผ่นดินนั่นเองนี่ก็คือน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับทำให้หนึ่ง ร้อยยี่สิบ บาทเหล่านี้อาจจะเงียบหรือไม่ได้ไปได้นายพนุวัฒน์กล่าวเพิ่มเติมว่าที่ประชุมยังรับทราบแนวทางในการแก้ไขปัญหาฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดจากอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทรายฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ทั้งนี้เพื่ออุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายเติบโตอย่างยั่งยืนและมีวัตถุดิบจากอ้อยสดคุณภาพดีและผ่านกระบวนการผลิตได้รับมาตรฐานถูกกฎหมายและไม่ส่งผลกระทบต่อสังคมในวงกว้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับนี่ก็คือเหตุผลหลักๆที่ประชุมที่เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมานั่นเองครับก็ยังไม่ชัดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทผมก็ยังไม่กล้าฟันธงขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายอย่าลืมกดติดตามนะครับ